さあ受けるか、シュート。
はい。この後どんなプランで来るのか、お互いの采配にも注目
シュート。
ね。
ランパード
これどうか。
抜いた、シュート。このボールに触ります。スルーパスを出す。さあチャンス、ドログバ。いやー、パーマー、シュート。さあ抜けた、シュート。さあ先制、チェルシー。ドログバ、技。
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับและยังอยู่ในแพ็คของ Epic Chelsea ครับแพ็ควันจันทร์นะครับผมคลิปนี้พาทุกคนมาดู Didier Drogba ครับไอ้แมลงสาบที่ราบสูงในร่างของ Epic Chelsea ฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ นะครับเป็นฤดูกาลที่คาร์โลอันเชลติเนี่ยพาเชลซีคว้าดับเบิลแชมป์เป็นครั้งแรกให้กับสโมสรนะครับผมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกและก็ เอฟ เอ คัพนะครับผลงานส่วนตัวของ Didier Drogba ในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นผลงานที่ระเบิดฟอร์มได้อย่างสุดยอดนะครับผมทำประตูในพรีเมียร์ลีกได้ ยี่สิบเก้า ประตูนะฮะเป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับประตูรวมตอนนั้น หนึ่งร้อยสาม ประตูมากที่สุดในลีกในขณะนั้นเลยนะครับสไตล์การเล่นของ Didier Drogba เนี่ยเป็นกองหน้าที่ใช้ความแข็งแกร่งเข้าปะทะไม่เคยกลัวใครนะครับเล่นบอลกลางอากาศเก่งทำประตูจากลูกโหม่งได้บ่อยแต่ก็มีเทคนิคในการยิงไกลและฟรีคิกที่เฉียบคมนะครับ Drogba เนี่ยเป็นกองหน้าที่เล่นทั้งเพื่อทีมและเพื่อชัยชนะโมเมนต์ที่น่าจดจำของ Drogba ในฤดูกาลนี้นะครับผมเป็นเกมนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกนะเชลซีเจอวีแกนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเชลซีต้องชนะเพื่อการันตีแชมป์นะครับแล้วเหมือนอัดอั้นมานานนะครับผม Drogba กดแฮตทริกพาทีมชนะ แปด ประตูต่อศูนย์แล้วจบฤดูกาลด้วยการเป็นดาวซัลโวโกลเด้นบูทแบบสะใจในฤดูกาลนั้นนะครับนัดชิง เอฟ เอ คัพก็ไปเอาชนะพอร์ตสมัธได้ยิงประตูฟรีคิกสุดสวยเป็นประตูชัยด้วยในนัดชิง เอฟ เอ คัพนะครับกลายเป็นนักเตะคนสำคัญมากๆที่สุดคนหนึ่งของเชลซีในฤดูกาลนั้นเลยนึกถึง Drogba ต้องไว้เปิดมงใช่ไหมนึกถึง Drogba ต้องไว้เปิดมงอย่างเดียวใช่ไหมนะครับผมหลายคนคงนึกถึงร่างที่แล้วนะครับผมร่างที่แล้วเนี่ยก็เป็นปีเดียวกันนะ สองพันเก้า สองพันสิบ นะครับผมซึ่งก็เป็นนักเตะสอง boost แล้วมี Bullet Header แต่ว่าร่างนี้เนี่ยเป็นปีเดียวกันก็จริงนะครับผมแต่ไม่มี Bullet Header แต่ใส่มาสองสกิลพิเศษนะครับนั่นก็คือปี สองพันเก้า สองพันสิบ นะครับผมสไตล์จะเป็น Fox in the Box นะฮะหรือว่าจิ้งจอกร้ายในกรอบเขตโทษนะครับผมสกิลพิเศษสองสกิลที่ใส่มาเนี่ยไม่มี Bullet Header เหมือนกับร่างเก่านะครับผมแต่ว่าจะเน้นเรื่องของความแข็งแกร่ง Booster ก็เป็น Strength นะครับผมสกิลสองสกิลพิเศษที่ใส่มาก็จะเป็นสกิลจบสกอร์อย่าง Phenomenal Finishing นะครับแล้วก็สกิลจ่ายให้เพื่อนอย่าง Visionary Pass นั่นเองนะครับผมดูว่าการ์ดใหม่ๆที่พี่โคทำมาเนี่ยก็จะล้อให้เข้ากันกับ gameplay ที่เราควรจะเล่นในแบบนั้นๆนะครับ ถ้ากด auto แบบยังไม่ได้ปรับอะไรเลย โดยใช้โค้ชสอง boost อย่างมูรินโญ่ร่างใหม่เนี่ยก็จะได้ หนึ่งร้อยห้า อยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ booster เม็ดที่ สอง แบบตรงสายนะครับ ให้ดูค่าพลังข้างในแบบ auto ก่อนนะครับ เกมรุกเนี่ย เก้าสิบสี่ นะครับ ball control dribbling tight possession แปดสิบ แปดสิบสี่ แปดสิบ นะครับผมก็จะเด่นที่เกมรุกใช่ปะสำหรับร่างเก่าร่างใหม่นะแต่ว่าร่างเก่าเนี่ยก็จะเด่นเรื่องของการโหม่งด้วยถูกปะแต่ว่าร่างนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นขนาดนั้นในเรื่องของการโหม่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็น skill นะเดี๋ยวให้เห็น skill ที่ติดตัวมาด้วยนะครับและรวมถึง stat ด้วยนะครับจบสกอร์ร่างนี้ได้ เก้าสิบสี่ฮะลูกโหม่งเนี่ยเห็นไหมลูกโหม่งได้แค่ แปดสิบห้า เท่านั้นเองนะครับไม่ถึง เก้าสิบ อาจจะต้องปรับนิดนึงถ้าเกิดว่ายังอยากจะให้ Drogba เน้นโหม่งดูด้วยนะครับลูกฟรีคิกลูกโค้งนะครับ แปดสิบห้า แปดสิบสาม นะครับอายุ สามสิบเอ็ด ปีความเร็วเท่าไหร่ฮะ speed เก้าสิบ speed ต้น แปดสิบเก้า นะครับเตะแรง เก้าสิบสี่ นะครับผมพลังกระโดด เก้าสิบสอง ความแข็งแกร่งนี่ เก้าสิบหก เลยนะอันนี้ส่วนหนึ่งมาจาก booster เม็ดที่ สอง ที่สุ่มมาได้ด้วยนะครับ balance ทรงตัว เจ็ดสิบสอง นะครับและความอึด stamina อยู่ที่ แปดสิบสอง ความอึดนะครับอาจจะเป็นปัญหาด้วยนะครับถ้าค่าพลังประมาณนี้แล้วเน้นวิ่งใช้กำลังกายมากจนเกินไปนะครับเรามาดูที่ booster เม็ดที่ สอง ก่อนนะครับ booster เม็ดที่สองเนี่ยความแข็งแกร่งขึ้นสูงเพราะว่าใช้ booster แบบสุ่มได้มาเป็น Physical Contact นะครับผมแต่ถ้าเป็น booster ที่แนะนำนะครับเป็น booster สายจบสกอร์ไม่ว่าจะเป็น Shooting Striker Instinct นะครับผมแต่ถ้าส่วนตัวถ้าเกิดใครใช้ Select Booster ผมเชียร์ที่ Shooting นะครับผมเป็น booster สาย ทำประตูนะครับเนาะแต่อันเนี้ย booster หมดแล้วนะครับผมไม่ได้สุ่มนะก็เลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับถ้า หนึ่งร้อยหก เนี่ยอาจจะต้องใช้โค้ชได้บางคนเท่านั้นแล้วไปใช้ Striker Instinct นะครับอย่างเช่น Beckenbauer นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเราไม่มี Beckenbauer นะครับเราก็ แนะนำเป็น Shooting ไปแต่อันนี้ก็ booster ก็ยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นขอปรับค่าพลังข้างในนิดนึงนะครับผม Shooting นะครับผมเราจะอยู่ที่ เก้า นะครับผม Dribbling ใส่ไปเป็น ห้า นะครับ Dexterity สิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็ จี เค หนึ่ง นะมีเศษอยู่ หนึ่ง แต้มเอาออกไปนะครับทีนี้เราจะได้ point ขึ้นมาถึง แปด point เอาไปใส่อะไรฮะเอาไปใส่ที่ Aerial Strength นะครับอันนี้สำหรับใครที่ต้องการ Drogba คนดีคนเดิมนะครับผมคือโหม่งเก่ง <laughs> ก็ใส่ Aerial Strength เป็น แปด ไปแบบนี้นะฮะ เก้าศูนย์ห้า สิบเอ็ด แปดแปด นะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่ได้เน้นโหม่งนะฮะคุณอาจจะปรับค่าพลังเล็กน้อยจาก auto ก็ได้นะครับผมหรือจะ auto ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าจะเน้นแบบสายสมดุลนะครับแต่ผมคิดว่าผมคิดถึง Drogba ร่างโหม่งนะครับมี Drogba แล้วไม่เปิดโหม่งมันจะแปลกๆแต่เราก็ไม่ได้เปิดโหม่งทั้งเกมนะเดี๋ยวดูค่าพลังไส้ในแบบปรับแบบนี้นะครับผมเกมรุกเนี่ยจะได้ เก้าสิบสาม นะครับ ball control dribbling tight possession เราไม่ได้ไปแตะนะครับมันก็น้อยอยู่แล้วนะฮะเราไม่อยากให้น้อยไปกว่านี้นะครับผมจบสกอร์ เก้าสิบสอง นี่ลูกโหม่งเราได้เพิ่มเป็น เก้าสิบ สีฟ้าแบบนี้นะครับผมแต่ shooting finishing เราลดลงนะ speed เราได้เป็น เก้าสิบ ด้วยนะครับผม speed ต้น แปดสิบแปด นะครับเตะแรง Kicking Power เก้าสิบสี่ นะครับจัมป์เนี่ยเราได้เป็น เก้าสิบห้า และความแข็งแกร่ง หนึ่งร้อย ความแข็งแกร่ง หนึ่งร้อย เนี่ยเพราะว่าใส่ booster ที่สองเป็น Physical Contact มานะครับผมบางคนอาจจะ ไปใช้ booster อื่น เช่น Shooting Striker Instinct อาจจะไม่ได้ความแข็งแกร่งแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าใช้โค้ชคนไหนใช้ booster หมายเลขสองแบบไหนนะครับผม อันนี้ booster หมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้สุ่มเพิ่มนะครับ ส่วนสกิลที่ติดตัวมานะครับผมเอ่อมีสกิลหม่ง heading long range curler rising shot long range shooting acrobatic finishing first time shot phenomenal finishing นะครับผมสกิลพิเศษ แล้วก็ visionary pass นะครับสกิล pass มี through passing เอ่อ fighting spirit มีอยู่แล้ว แต่ว่าสกิลที่ขาดหายไปก็คือ Aerial Superiority นะครับ เป็นสกิลที่เพิ่มโอกาสในการเอาชนะลูกกลางอากาศนะครับ ถูกตัดออกไปแล้วก็ใส่สกิลพิเศษมาแทน เพราะฉะนั้นสกิลที่แนะนำใส่เพิ่ม Sole Control ใส่เข้าไปครับ One Touch Pass ใส่เข้าไปนะครับ Aerial Superiority ใส่เพิ่มกลับเข้าไปครับ สกิลยิง Dipping Shot Rising Shot อันนี้ถ้าสุ่มได้ก็เก็บไว้ แล้วถ้าเกิดใครไม่ชอบนะครับ หรือว่าเอาไว้เป็นตัวทีเด็ดก็ใส่ Super Sub ได้นะครับผม นึกถึงเชลซีบางทีแล้วก็นึกถึงแต่โจเซ่มูรินโญ่โจเซ่มูรินโญ่นะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีของคาร์โลอันเชลตินะครับ เห็นหน้า Drogba ทีไรเห็นการ์ด Drogba ทีไรเราก็ต้องนึกถึงการเปิดโหม่งนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แค่เรื่องของการเปิดโหม่งเพื่อเน้นทำประตูนะครับ
マケレレからのロングフィード。
Drogba ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการเก็บบอลกลางอากาศด้วยนะครับผมโดยเฉพาะจังหวะที่ประตูของฝั่งเราเนี่ยเตะจุดพลุมานะครับผม Drogba เก็บได้บ่อยมากนะครับลูกเตะมุมลูก
カウンターを食らいましたが危なかったですね。
set piece นะฮะลูกทีเด็ดแบบนี้เนี่ย
そうですね。相手はカウンター得意で。
ก็เป็นทีเด็ดของ Drogba เป็นตัวที่มักจะทำประตูสำคัญโดยเฉพาะจังหวะการโหม่งให้เราได้บ่อยครั้งสำหรับร่างเก่าและร่าง
ランパードに渡る。
ゴールのこのパス。
เก่าๆกว่านั้นนะครับผมแต่สำหรับร่างนี้เนี่ย
いやー、頼もしいでしょうね。これ止めちゃう。
ถ้าคุณยังไม่ได้ลองนะหรือว่าคุณไม่ได้ลงมาเจาะลึกรายละเอียดจริงๆนะครับผมคุณอาจจะไม่ทราบนะครับว่าร่างนี้เนี่ย
チェルシーはさあ、どのタイミングで交代のカードを切ってくるのでしょうか。
そうですね。
เหมือนพี่โคตั้งใจไม่ได้เน้นมาให้เราเล่นเปิดโหม่งนะครับผม
延長戦に行けば一つ交代は取れますからね。そのあたりを見越して。
ดูจากสกิลพิเศษนะครับไม่มีสกิลพิเศษ Bullet Header นะครับแล้วก็สกิลปกตินะสกิลติดตัวไม่มี Aerial Superiority แถมค่าพลังโหม่งเนี่ยถ้าเกิดจะ
カウンターを仕掛けます。ランパード。
เอากลับมาโหม่งเราต้องเพิ่ม Aerial Strength ตามที่ผมเพิ่มเมื่อกี้นี้นะครับผมถึงจะกลับมาเป็น
これかけるか。
Drogba คนดีคนเดิม แต่มันจะฝืนธรรมชาติหรือไม่ถ้าเกิดเกมไม่ได้ทำมาให้เราเปิดโหม่งมากนักแต่เราไปอัพเปิดโหม่งนะครับผมก็เลยสองจิตสองใจตอนแรกลองอัพเล่นดูก่อนนะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
チェルシー対バルセロナ。それでは続けて試合をお楽しみください。
จะทำให้จบสกอร์คมน้อยลงไหมนะครับจะทำให้ความเร็วลดลงไหมนะครับเพราะว่าเราก็อาจจะไปต้องไปเอาแต้มอื่นๆมาใส่ Aerial Strength นะครับผม
ここでいっかいめの選手交 代です。
彼は決定機を作れますからね。
เล่นไปเล่นมาผมคิดว่าร่างนี้ของ Drogba เนี่ย
攻撃の起点になってくれるでしょうね。
มีประโยชน์ในหลาย
ランパード、
ๆ มิตินะครับผมหนึ่งคือแน่นอนครับกองหน้าหมายเลขเก้าต้องเป็นตัวที่จบสกอร์เป็นเป็นตัวที่ผลิตสกอร์ให้เราได้ทุกรูปแบบนะครับผมการจบสกอร์ด้วยเท้าของเขาค่อนข้างดีนะครับมีประสิทธิภาพลุ้นเป็นประตูได้สูงนะครับโดยเฉพาะจังหวะนัวเนียนัวเนียคุกคิกคุกคิกนะครับในกรอบเขตโทษเนี่ยมีความแข็งแกร่งใช้เป็นประโยชน์นะครับผมถึงแม้ balance จะน้อยแต่ว่าความแข็งแกร่งจังหวะเข้าปะทะอะไรเล็กน้อยก่อนทำประตูเนี่ยครับผมก็จะได้เปรียบนะกองหน้าแบบนี้ก็จะได้เปรียบนะครับผมถึงแม้ว่าความคล่องตัวจะน้อยนะครับผมอาจจะไม่ได้เป็นกองหน้าสายพลิ้วไหวดังสายน้ำนะ
技ありのシュートを決めてきました。これは素晴らしいですね。
あの体勢から
ครับผมแต่ว่าเราไม่ได้ใช้จังหวะเยอะอยู่แล้วนะสำหรับกองหน้าประเภทนี้นะครับผมแถมถ้าเกิดโดนกระแทกโดนอะไรพวกเนี้ยทนทานต่อแรงกระแทกนะ แล้วก็หาโอกาสในการจบสกอร์ได้อยู่ดีนะครับผมกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีซะอีกนะครับสำหรับกองหน้าประเภทสไตล์ Fox in the Box นะครับที่เคลื่อนที่
アザール、ラン パード、ドログバから左へ。
ออกซ้ายออกขวาออกหน้าออกหลัง ออกหาทิศทางเพื่อหาช่องว่างในการทำประตูได้ทุกรูปแบบในกรอบเขตโทษแบบนี้มักจะแลบมายิง
あっと、足元を狙う。
มักจะแลบมาเข้าชาร์จนะครับผมความแข็งแกร่งพวกนี้
丁寧に打ち込んできました。
มีประโยชน์มากๆนะครับผมแต่ทว่าเราอาจจะจับจังหวะยากนะครับถ้าเกิดใครเล่นเน้นแค่วิ่งชิ่งไปข้างหน้านะครับผม
マケレレ、スルーパス、ドログバ。
โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเอา Drogba ไปเล่นหน้าคู่แล้วอาจจะไปจับกับพวกกองหน้าที่วิ่งขึ้นหน้าอะไรเงี้ย เราต้องจับจังหวะให้ถูกนะครับ
狙った、捉えきれず。
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีซะอีกนะครับสำหรับตัวที่คอยเนี่ยดึงกองหลังออกมานะครับ แล้วก็เปิด
前届くか。
มาจากประตูเนี่ยเรามักจะเก็บได้เสมอนะตัวใหญ่ๆนะกองหน้าตัวใหญ่เนี่ยเก็บได้เสมอนะครับ
さあ来たか、打つか、チャンス来た。
ถ้าเกิดคุณใช้กองหน้าตัวเล็กๆนะ
ファーストハーフ、
สังเกตไหมเวลาเรา
アディショナルタイムに入りました。
ใช้ประตูของเราเปิดมาข้างหน้านะครับผมมักจะเก็บบอลไม่ค่อยอยู่นะฮะเล่นต่อไม่ได้แล้วก็กลายเป็นฝ่ายตั้งรับไปทำให้เราหงุดหงิดนะครับแต่ถ้ามี
さあカウンターを仕掛けます。パーマー、パーマー、
Drogba นะฮะ
シュート、
เปิดจุดพลุมาเปิดจุดพลุมาได้เล่นบ่อยนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นหน้าเก็บบอลได้วิ่งขึ้นหน้านะครับผมบางที Fox in the Box ดึงกองหลังออกมาด้วยนะครับพักบอลได้จ่ายบอลออกปีกออกข้างนะครับผมให้เพื่อน
ウェールズ相手に先制。このボールに触ります。
แล้วก็วิ่งขึ้นหน้าชี้หาช่องทำประตูนั่นคือจุดเด่นของ
さあ一気にカウンター。
Drogba
ドログバ、ここかわす。
ร่างนี้เลยนะครับผม แรกๆผมก็อาจจะรู้สึกเหมือนทุกคนนั่นแหละนะคืออ่ามี Drogba ต้องเอาไว้เปิดมงต้องเอาไว้เปิดมงนะแต่ร่างนี้มันอาจจะกลับกันไว้ทุกคนร่างนี้เนี่ยมันจะเป็นสไตล์ที่
ランパード、今日にてんめのゴールです。さあスリ出す。
กองหน้าสายสัญชาตญาณนะครับผมเนี่ยชี้
ランパード、
วิ่งหาช่องว่างนะครับผมแล้วก็รอจังหวะเข้าฮอตนะครับและที่พี่โคใส่
足元クロス、シュート。
skill Visionary Pass มาครับผมเป็นประโยชน์เลยนะผมบอกเลยนะครับผม
ランパード、
จังหวะที่เอาไว้
浮き球を使う。
เก็บบอลแล้วจ่ายให้เพื่อนแล้วฝากแล้วเล่นบอลจังหวะต่อไปวิ่งขึ้นไปข้างหน้าเพื่อ
チャンスか、フリーで受けた。まずファーストハーフ見ていきましょう。
หาโอกาสหาช่องในการทำประตูเนี่ยเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ
流れを変えるにはベンチワークと
คือถ้าเกิดเรา
選手同士のコミュニケーション、
เล่นภาคเก่าแค่ต้องการกองหน้าตัวเร็วๆแล้ววิ่งทำ
このあたりがキーになって
振り抜いた。
ชิ่งขึ้นหน้าอย่างเดียวนะครับผมมิติมันจะ
なんと止めた。
มีแคบนะครับแต่ถ้าเราใช้ Drogba แบบนี้เนี่ยการเคลื่อนที่จะมีความหลากหลายนะครับเป็นตัวพักได้เก็บได้แล้วก็สัญชาตญาณในการซ้ำดาบสองสัญชาตญาณในการเปิดมงหรือว่าพลิกตัวใช้ความแข็งแกร่งในการบังพิงนะครับแล้วก็ยิงประตูหรือว่า
シュート、押し込むがここは大きくパーマーが受ける。さあつながるか。
วิ่งก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับผมแต่ว่าไม่รู้แมตช์นี้ผมไม่เจอโอลิเวอร์คานเนี่ยสวมวิญญาณใครมาครับ
来た、これはシュート。
เหนียวจัด <laughs> ยิงไม่ค่อยเข้า
さあランパード、
ยิงโอลิเวอร์คานยังไงไม่เข้านี่ดูจ่ายปั่นก้อยแล้ววิ่งโฉบกองหลังแล้วติดเซฟคานอีกแล้วเออประตูภาคนี้มันเหนียวเลยผมคิดไปเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดความพยายามอยู่ที่ไหนนะความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะครับจี้จิ้มมาได้นะครับแล้ววิ่งขึ้นหน้า
飛び出した。シュート。ここはすぐ奪い返します。シュート、このボールに触ります。スルーパスを出す。
ช่วงท้ายเกมอาจจะมี stamina หมดนิดนึงแต่ว่าหัวใจเรายังไม่หมดเพราะเรามี
さあチャンス、
Fighting Spirit จ้านี่ <laughs> ผมว่าร่างนี้เล่นต่างกับร่างเก่าถึงแม้ว่าจะเป็นปีเดียวกันนะร่างเก่าที่เป็น Bullet Header นะครับร่างนี้เน้นเล่นภาคพื้นดินมากกว่าเล่นแบบผสมผสานแต่เปิดมงได้นะเปิดมงได้นะจ๊ะอย่าหาว่าไม่ได้เปิดเข้ามาจะมงให้ดูนี่ไง
さあボールはアザールへ折り返します。
マンチェスター
ไม่มี bullet header ไงครับผมศักยภาพความคมในการหม่งก็อาจจะน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับแต่ว่า
あわやという
ข้อดีคือความหลากหลายในการเล่นครับดึงกองหลังออกมาครึ่งสนามแบบนี้นะครับผมจ่ายบอลให้ปีกนะครับแล้วเราก็วิ่งไปรอข้างหน้าเพื่อเน้นทำประตู สุดยอดเวลาแผนการอันแยบยลครับแต่คุณจะต้องมีปีกมีความคล่องตัวนิดหนึ่งในการที่จะ combo ร่วมกันกับ Drogba นะครับผมนี่ฮะออกปีกไปครับแล้วตัวเองจ่ายบอลให้เพื่อนปุ๊บเนี่ยวิ่งไปหาพื้นที่ในการเข้าชาร์จประตูเลยนะครับหรือว่าดึงเซนเตอร์ออกมานะครับแล้วจ่าย visionary pass ให้เพื่อนนะครับเพื่อนเบิ้ลต่อได้ทันทีด้วยความแม่นยำแล้วเราก็ไปทำประตูแค่นั้นเอง skill พิเศษสอง skill ที่พี่โคใส่มาในร่างนี้ผมว่ามีประโยชน์กับ gameplay ตอนนี้เลยนะฮะสำหรับใครที่บอกว่ากองหลังเล่นบังคับยากเนี่ยเจอกองหน้าประเภทนี้ไปอีกนะครับผมอาจจะจับจับยากไปอีกนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เร็วจีจ๋าแต่ก็ไม่ได้ช้านะครับแล้วก็ไอ้ skill พวกนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะคาดไม่ถึงว่ามันมีประโยชน์นะครับเพราะว่ามันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะมัน skill ทิปหรือเปล่า phenomenal นู่นนี่นั่น visionary นู่นนี่นั่นนะครับมีติดตัวไว้เนี่ยสบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็น skill ทง skill ทิปอะไรหรือไม่ตามที่บางคนอาจจะสงสัยนะครับผมแต่แน่นอนครับมีดีกว่าไม่มีอยู่แล้วนะครับผมและก็อาจจะทำให้บางคนอาจจะไปอัพแบบสายเพิ่ม speed ก็ได้นะอาจจะไม่ต้องอัพตามผมต้นคลิปก็ได้นะครับที่อาจจะเพิ่มเรื่องของการหม่งนะครับผมคุณอยากจะเพิ่มความเร็วเพื่อเน้นบอลภาคพื้นดินอันนั้นก็สุดแล้วแต่จะ auto จะปรับเล็กน้อยเพื่อให้ความเร็วเพิ่มก็ได้เหมือนกันนะครับสุดยอดครับ Drogba ก็ใครมีร่างเก่าถามว่าจำเป็นต้องเปิดร่างนี้หรือเปล่านะครับร่างเก่าผมบอกเลยเน้นเปิดหม่งร่างนี้นะครับเน้นภาคพื้นดินและ combo ร่วมกับเพื่อนนะครับผมเพื่อใช้ skill ที่ติดมาให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับโอเคนะครับขอบคุณคุณสารัตน์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ไอ ดี Chelsea สวยๆนะครับใครยังไม่ได้ติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ありがとうございました。チェルシーがこのゲームで目標を達成です。
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
クリア、このピンチをなんとか脱します。
I strive just to say I'm alright.
スペースを狙う、
And for the first time in a long time, I'm alright.
飛び出した。こ れはチャンスだ。さんぼんめのコーナーキック。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
頭。
Some things are not the same as they were a year ago.